3 ครั้ง
ฮะ
ถ้าผมชนะ
ยังไง
ผมขอทำอะไรก็ได้กับน้องลิลลี่
เดี๋ยว มึงขอเยอะไปมึงขอเยอะไป
แต่ถ้าผมแพ้
ถ้าฉันชนะฉันจะได้อะไร
ถ้าเจ๊ชนะเหรอ
อ่าฮะ
ผมให้
เอาให้มันคุ้มค่าหน่อย
เจ๊หักเงินเดือนผมยันปีหน้าเลย
ปีหน้า
โอ้โห
โอ้โหเจ๊นี่สบายเลยเฮ้ยสบายนี่
เอามาให้ผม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 
เราแบ่งกันสองคนแบ่งกันสองคน
เดี๋ยว
เราแบ่งกัน
ถ้าเราชนะเราจะหักเงินเดือนฟลุ๊คได้ทั้งหมด1
เดือน
ปี
โอ้โห
ละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนเดือน 2 แสน
โอ้โห
โอ้ย
2 แสน 3 แสน 4 แสนอุ้ย
โอเค
ได้แล้ว
100 ล้าน
กติกาเป่ายิงฉุบ3รอบ
ใช่ครับ
ถ้าแกชนะแกจะทำอะไรกับลิลลี่ก็ได้บนเวทีนะไม่เอาที่อื่นนะ
อ่ะฮะ
ถ้าฉันชนะเอาเงินเดือนแกมาเลยปีหนึ่ง
โอเคครับ
อ่ะฮะ
โอ้โหปีหนึ่งได้เกือบล้านเลยเนี่ย
โอ้โห
มีอะไรบ้างเป่ายิงฉุบมีอะไรบ้างมีปืนนกน้ำอ๋อนี่เฉยแรงเอาไหม
กรรไกร
กรรไกรค้อนกระดาษ
กระดาษ
โอเค แบงค์นับ
ยัง อ่ะทำอะไร
อันนี้เชียร์ใครฮะ
โอ้โห
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้เงินเดือนนะเดี๋ยวได้แบ่งเงินเดือนแล้ว
อย่าลีลา
เอ้ยได้
มา
ครั้งที่สองผ่านไปแล้วฮะ
ทางยัง
ยังครับครั้งที่หนึ่งยัง
ยัง
อย่าลีลา
ไม่ผ่าน
เอา
พร้อมแล้ว
จัดเลย
เป่ายิงฉุบ
ชนะเจเอาไป1 คะแนน
โอเค
เอานี่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้กระดาษครับ
โอเคชนะ
ครั้งที่สองนะ
ทุกคน
เจหนึ่งแล้วเจหนึ่งแล้ว
แค่เริ่มก็แพ้แล้วทุกคน
เป่ายิ งฉุบ
เฮ้ย
1 เท่าครับ1 เท่า
ดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
รอบสุดท้าย ฉันไม่กลัวแกหรอก
อ่ะฮะ
นับมา
ทุกคนจับตาดูดีๆนะ
1 2 3
โอ้โห หม
เรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า
ดกัน
เดี๋ยวครับเจ๊ผม
ค่ะ
โอ้
หมดกัน
อย่าลืมคำสัญญาเมื่อกี้
อะไร
เจ๊บอกว่าโอ้ยผมบอกเจ๊ว่าถ้าสมมุติว่า
แกจะทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
ใช่
ฉันไม่อนุญาตจบไหม
โอ้
อ้าว
แสดงว่าเจ๊เป็นคนไม่รักษาคำพูดนี่นา
ว้าว
โอ้โห เดี๋ยว
ปาม
แกจะทำอะไร
ไอ้ฟุกโดนไล่ออกแน่
มึงอีทำอะไร
ผมขอจับมือแล้วก็จ้องตากับน้องลิลลี่1 นาทีครับ
โอ้โห
ไอ้ฟุกโดนไล่ออกแน่ เชื่อดิ
กล้าเหรอ
เอาดนตรีมาดนตรีมาเร็วๆจะได้ไม่เสียเวลาเอาแล้วก็
ไอ้ฟุกโดนไล่ออก
โอ้โห ไอ้โฟกไอ้โฟก
ฟุกใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้ฟุก
ไอ้โฟกไอ้โฟก
เอ้ย
โฟกโฟก
อยากโอ้ยฟุกอยากจะเห็นหน้าน้องวันต่อไปลูกเฮ้ย
พอแล้ว
มองเหมือนจะกินเลย
ลิลลี่บอกให้เขาชื่นใจหน่อยว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหนูไม่ได้คิดอะไรคิด
โอ้โห